หนองไม้กองอ่อนวิมลใช่หรือเปล่าครับอ๋อหนองไม้กองอ่อนวิมลนะครับ หมดครึ่งเวลาแรกครับอันนี้ฟุตบอลหญิงนะครับประถมหญิง
เอาดิเฮ้ยเล่นเลย
จิกลาด
ไปโดนแล้วโดนแตะหน่อยให้
กับ หนองไม้กองนะครับจิกลาดกับหนองไม้กองนะครับคู่นี้กำลังขับเคี่ยวอยู่นะจิกลาดไม่รู้นี่
พี่แก้มมาโดมีแรงหน่อยโด วิ่งเอาได้ไหม
เจอหนองไม้กองมา
วิ่งไปเอาเลย
คุณบุ๊กเป็นนะครับอ๋อนี่เป็นแมตช์รีเพย์นะครับอ๋อตอนวันเด็กเจอกันมาครั้งนึงแล้วนะครับ
เยี่ยมเกม
คู่ขี้สูสีนะครับคู่ขี้สูสีเลย
แก้มไปแก้มแก้มไปเยอะแก้ม แก้มไปเยอะเร็วกว่าเยอะแก้มไปเร็ว
นะครับเดี๋ยวสักครู่เราคงจะได้ผลการแข่งขันนะครับ
เร็ว ดูลูกบอลด
สนามผู้ชายตอนนี้หมดครึ่งเวลาอยู่นะครับ
ิ เฮ้ยดูลูกบอลดิลูกวิ่งไปอะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ไปทุ่มก็ได้ไหม ควางไปควางพี่แก้มเนี่ยพี่แก้มเนี่ยเออไปแก้มพลิกมาเล่น เตะเออ โดนไรโดนเร็วกว่าโด โดนเร็วกว่าโด
ไปพี่ดา
เออไปดิไปเอาดินะ
ข้างหน้าไม่มีหรอ เขาข้ามเขาเป็น เขาข้ามเขาก็ต้องถูกจับ ค่ะเขาไปกองหน้าตลอดอะเวลา
ไปเร็วแก้มช่วยหน่อยเร็วแก้มขึ้นเร็ว ไปเอาได้อยู่ได้อยู่
ครับตอนนี้ฟุตบอลประถมชายนะครับระหว่างหนองไม้กองกับอ่อนวิมล
ไปเอาดิไอ้ไปแล้วแก้มได้แล้วแก้ม
นะครับตอนนี้พักครึ่งเวลาอยู่
มันวิ่งไล่มา
มาแล้วนะครับน้องหนองไม้กองบอกครูตามบอกอย่าพักเยอะเส้นมันยึดลงไปเลยนะครับกินน้ำเสร็จลงไปรอแล้วนะครับเดี๋ยว
โอ้ยวิ่งไป
นะครับต่อไปก็ รอผู้ตัดสินนิดนึงนะครับผู้ตัดสินบอกโอ้
โอ้เซนสุดยอดเซน
กูได้ดื่มน้ำสักหน่อยเถอะนะครับ
กองหลัง
โด วิ่งหน่อยสิโดเอ้ย วิ่งหาบอลนี่ลูก
เอ้า เชื่ออะไรวะน่ะ เตรียมละเตรียม
สำหรับ
หน้าเลยเต็ม
หน้าเลยเนี่ยพี่ไออ่ะ
แกมวิ่งเข้าไปยิงหน่อยแกมแกมไปเลย
เซปักตะกร้อประถมชายครับ อ่อนวิมลพบตอลังครับเชิญที่สนามเลยครับ
ไล่ลูกไปเอาเลยไปเอาเลย
เซปักตะกร้อประถมชายครับอ่อนวิมลตอลังครับเชิญครับ
แกมไปเอาดิแกม ไปดิลงไปดินะ โอ้โห
ตอลังมาตอลัง
3-4 คนนะ
ตะกร้อประถมชาย อ่อนวิมลอยู่ไหนลูก
ต่อลงไม่เป็นไร
อ่อนวิมล
เยี่ยม
ตอลังมาแล้ว
ไม่ช่วยกันหน่อยไม่วิ่งหน่อย
อ่อนวิมลประถมชายครับเซปักตะกร้อ
เมื่อกี้ไปยิงปืนมาได้ตุ๊กตาตัวนึงพ่อ
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยช่วยกัน เธออย่าไปกองเดียวกันดิเธอกระจายกันดิไปยืนเกาะกันอยู่อ่ะ
จะได้ไปกินข้าวกัน เอามาแล้ว อ๋อเตะบอล
โหแม่งมัน
แข่งบอลอยู่
เกือบไปแล้วมันเหนียวว่ะ
โอเคครับเดี๋ยว บายบายแล้ว
เหนียวก็
เออดีๆ
ไปกัน
ล่อมันดิ
นะจะโดนสองลูกกันนะเราอะ
พอบอลอะมันใกล้ไปถึงโกแล้วแม่งหวาดระแวงเลย
ครับ เนาะเป็นเรื่องธรรมดานะครับบางทีมันติดกันก็ไม่เป็นไร
ไอวิ่งเอาดิไอวิ่งเอาสิลูก
นะครับตอนนี้ก็ได้มน นะก็ นำโดยครูเงา
โดแม่งไม่วิ่งเลยอะ
เด็กนักเรียนโรงเรียนสิริแก้วเจริญ
โอ้ย
รับประทานอาหารที่โรงอาหารเลยครับเวลานี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับคุณครูครับ
เตะเร็ว เยี่ยม แก้มเร็วแก้มเร็ว
โอเคครับเด็กนักเรียนโรงเรียนสิริแก้วเจริญครับ
ไม่เร็วไม่เร็ว
รับประทานอาหารที่โรงอาหารได้เลยครับ
ไม่เร็วไอช่วยหน่อยไอช่วยหน่อย เราได้ทุ่มเราได้ทุ่ม
ต่อไปนะครับการแข่งขันฟุตบอลประถมชายนะครับครึ่งเวลาหลังระหว่างหนองไม้
อย่าบังอย่าบังกล้อง
ใหม่วิ่งไปเอาเลยใหม่
กองกับหอนิมนต์
เอาแล้วจะมาตรงนี้ทำไมอ่ะ
นะเข้ามาอยู่อีกใหม่โลกข้างเล่นเลย
10 นาทีเราจะรู้ผลการแข่งขันนะครับในคู่นี้ก็คงจะ
เออเล่นไปเลยนะไปหน้าประตูใหม่พลิกไป
ยุติการใช้สนามนะครับเนาะทั้งคณะครู กรรมการและนักกีฬาเราจะได้ไปรับประทานอาหารด้วยกัน
ห้าไปเลย
นะครับก็ต้องเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับรับประทาน
โอ้สวยเตะมา
อาหารด้วยกันนะครับ ที่โรงอาหารโรงเรียนสิริแก้วนะครับเนาะมีอาหาร จากเจ้าภาพเตรียมไว้ให้แล้วก็เนาะมีจากหนองลวกก็มาด้วย
แก้มได้อยู่แก้ม
แล้วก็จากอะไรนะหมู่2บ้านประดู งามหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ
เข้ามาในนี้ไอ้มิว
นะครับก็เรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเลยนะถ้าเสร็จภารกิจก็เดี๋ยวไปรับประทานอาหารด้วยกันนะครับหลังจาก
ออกมาถอยแนวกองให้ลูกมันใกล้เส้นเกิน
ลุ้นจัดจนประหยัด
ให้จบหมดสิ้นการแข่งขันที่นักกีฬา ลงทำการแข่งขันอยู่นี้นะครับแล้วเราก็จะพบกันในช่วงบ่ายต่อไป
เอ้า อะไรวะน่ะ
เต็มจับดิเต็ม
โอ้โหนำไปอีกแล้วครับ
เต็มไม่จับเหรอเต็ม
นะหนองไม้กองใช่ไหมหนองไม้กองนำจิกลาดไปอีกแล้วนะครับเนาะคุณเป็ดยิงคุณ Bundit ไปอีกแล้ว1-0นะครับสำหรับฟุตบอลประถมหญิงนะครับโอ้โหรูปร่างใกล้เคียงครูเป็ดบอกขอแก้มือเถอะเมื่อวันเด็กพลาดมานะเพื่อวันเด็กน่าจะหนองไม้กองเป็นฝ่ายพ่ายมานะครับ
เอาใหม่ลงไม่เป็นไรมาตั้งใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร แก้มยิงเลยแก้มยิงเลย แก้มยิงเลยแก้มยิงเลย
ที่มาล้างมือที่กีฬากลุ่มนะครับ
เออ
เราต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับกีฬากลุ่มของเราก็มี
อุ้ย โดวิ่งเลยดิโดนแล้วนะ
3 วันนะครับคือวันที่ 21 22 23นะครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันกีฬาสากลปกติไปเลยนะครับส่วนวันพรุ่งนี้เราก็จะมีการแข่งขันกีฬาอนุบาลนะครับมีพิธีเปิดเล็กๆด้วยนะครับของกีฬาอนุบาลให้เขาได้1
กลับลูก
วันนะครับส่วนช่วงบ่ายๆเนี่ยถ้ามีเวลาเหลือนะครับ
ช่วยกันลูกช่วยกัน
หรือมีโปรแกรมการตกค้างก็อาจจะต้องมีการแข่งขันกีฬาสากลเพิ่มเนาะเพื่อ ลดภาระในวันสุดท้ายจะได้ไม่ค่ำนะครับเนาะส่วนวันที่
อันนั้นมันหลักสิบแล้ว
23 เนี่ยช่วงเช้าก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างยิ่ง
ขอสักหน่อย
วางอีกแล้ววางอีกแล้ว
ใหญ่เลยนะครับนะทางเจ้าภาพได้แจ้งไว้แล้วนะครับเนาะก็
ไม่รู้จะทำหาอะไรมาทะเลาะกันอีกแล้ว
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับเราที่ว่างไว้จากภารกิจการงานก็เรียนเชิญเลยในวันที่ 23 นะครับร่วมชมร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมให้กำลังใจ ครับ กับ ครับ
ช่วยกันลูกดูคนดูคนโด
อ๋อ นะครับร่วมชมร่วมเชียร์นะครับให้กำลังใจกับเด็กๆ
ได้แล้ว
นะครับแล้วก็ เป็นสักขีพยานนะ
โหแล้วมันเอาน้ำมาได้ยังวะเนี่ย
ในการแข่งขันนะครับวันนั้นจะมีมอบถ้วยรางวัลนะครับมีพิธีปิดด้วยนะเราเปิดเช้าเราปิดเย็นเลยนะครับร่วมถ่ายภาพด้วยกัน
ไปโด
เราทุกปีเนี่ยมันค่ำนะครับปีที่แล้วก็ค่ำเลยพอควรจะมอบรางวัลเสร็จเนี่ยใช้เวลา
พ่อนี่ครึ่งหน้าหรือครึ่งหลังอะ
แรกอยู่ครึ่งแรกอยู่
เกือบ2 ชั่วโมงนะครับ
เตะไปโดไป
ค่ำแล้วบางโรงเรียนเนี่ยก็ไม่
ไปเร็วไปเร็ว
ได้เก็บภาพที่ลึกไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ำพอดีแล้วปีนี้เราก็ถึงอยากจะเร่งให้มันให้โปรแกรมมันแข่งขันเยอะๆนะวันสุดท้ายเราจะได้ไม่หลงมากเนาะครูเด็กๆไม่มีเวลา
แก้มไปเร็วแก้มเอาหน่อยแก้ม
นะครับ แล้วก็หลังจากมอบเสร็จถ่ายภาพเสร็จเราต้องไปส่งเด็กๆนักเรียนของที่น่ารักของเราที่โรงเรียนของแต่ละโรงเรียนอีกนะครับเพราะฉะนั้น เราถึงให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับซึ่งคณะกรรมการเนี่ยสามารถที่จะเรียกลงมาได้เลยตลอดเวลานะครับเราจะไม่ปล่อยให้สนามมันว่างเพื่อจะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ให้มันเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะเพราะฉะนั้นแต่ละโรงเรียนก็ต้องนะครับเราต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ต้องทำความเข้าใจไว้ด้วยนะครับเนาะทุกเรียนทำเหมือนกัน
มึงถอยมาหน่อยก็ได้ภู โดนแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้ติมมันไม่รับมาดิมาก็เตะให้เขา
นะครับ
แต่มันไม่
ยิง
ใครว่างก็ลงทำการ
จับอะ
ไอ้ลูกน่าจับไม่จับแต่มันก็เซฟได้ทีแล้วแหละ
แข่งขันเนาะ อาจจะ ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยก็ว่านไปเนาะบางโรงเรียนเนี่ย้
โอ ย
แข่งติดกันเลยก็ไม่เป็นไรก็ลองดูความเหมาะสมถ้าไหวก็
มึงเก็บไปแล้วมึงก็โยนทิ้งไปเถอะ
ลงเลยนะครับเนาะเพื่อเราจะได้เสร็จสิ้นเร็ว
เอามาพักเอาลงมาเร็ว
นะครับ
เขาแข่งอยู่ฝากตัง
แล้วหลังจากเย็นวันนี้นะครับช่วงเย็นๆเนี่ยคณะกรรมการก็ต้องอยู่นะช่วยกันตีเส้น
เต็มมานี่ดิเต็ม ไม่เป็นไรลูกเดียวลูกเดียวมากินน้ำกินน้ำ
สนามกีฬาด้วยนะครับพรุ่งนี้เราจะมีกีฬาของปฐมวัยแล้วด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็เรียนเชิญนะครับมาชมมาเชียร์เช่น
เอาใหม่เอ้ยมีตู้เปลี่ยนออกนะ
เคยเลยนะครับพรุ่งนี้จะเป็นกีฬา
พี่เป๊
ไม่เป็นไรยังไม่แพ้เลย
พี่เป๊
ดูความน่ารักของพวกเขา
ครึ่งหลังยิง4 ลูกนู่น
นะครับ ก็เป็น
ตัวยิงเรามีเยอะแยะ
โอ้โหนี่ฟุตบอลนี่ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับลูกนี้
เอาใหม่เฮ้ยแก้มเอาใหม่ดิเธอจะไปติดกันดิอยู่กระจายกระจาย
ของเรียนทีฟรีคิกไม่เข้านะครับ
พ่อไอติมมันเป็นไรอะ
กันดิ อ่อนแอเหมือนเดิม
น้องไม่กองโต้กลับบ้างนะครับ
โดไม่
พี่แก้มไอติมมันเป็นไร
คุณครูตั้มนะครับ
พี่แก้มไอติมมันเป็นไร
เราคุณครูเป็ดคุณครู
จะมี
อะไรอันนี้คืออะไรไลฟ์สดเหรอ
เราก็แต่ละคนก็ทำงานกันไป
เดี๋ยว
นะครับ
พักก่อน
เนาะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนั้นคุณครูแต่ละท่านก็ต้องมีส่วนร่วมเนาะบางทีคุณครูผู้ชายเนี่ยก็จะเอามาเป็นกรรมการด้วยนะครับมาตัดสินมาเป็นกรรมการทำนู่นทำนี่เนาะก็รบกวนคุณครู
ไม่ เฮ้ย เอาลูกเดียวก่อนเอาลูกเดียวพอ
ช่วยกัน
ช่วยกันเฮ้ยเอาอีกหน่อยนึงนะ
ทุกคนร่วมช่วยกันเพื่อให้กิจกรรม
ลูกเดียวเราก็ต้อง
หน่อยเดี๋ยวให้
ของ
ไปเจอจุดโทษ
เทสลงไปเอาอีกหน่อยนึง
เรานั้น ทุกร่วงประสิทธิภาพสูงสุด
เออใช่ต้องโดนลูกโทษถ้า เสมอโดนลูกโทษ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนศรีแก้วเจริญด้วยนะครับที่ได้
โอ้ได้อะไรตอนนี้ อ้าว
รอบเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับ
พี่ไม่ใครว่าเลยลูกเดียว
ปีหน้าก็จะเป็นโรงเรียนอื่นถัดไปนะก็พวกเราก็จะไปช่วยกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อทำให้กิจกรรม
ไอ้ดอนลูกฝาก
เกิดขึ้นนะครับทุกปีทุกปีเลย
ไม่เป็นไรสู้ใหม่เต็ม
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะ
ไปสู้ใหม่สู้ใหม่
พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยทุกโรงเรียน นะครับทุกพื้นที่เลยที่มาให้กำลังใจมาสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มของ นะครับ ใจ ก็
เต็มเอาไว้เต็มลูกเดียวเต็ม เดี๋ยวยิง3ลูกก็ยังได้เลย
นะครับผู้หญิงมาแล้วนะคุณครู เรียกแล้วนะครับกรรมการเรียกลงครึ่งหลังนะครับ ระหว่างจิกลาดกับ หนองไม้กองนะครับรู้สึกว่าหนองไม้กองจะได้ความได้เปรียบไปก่อน1สกอร์นะจิกลาดจะไม่ยอมแพ้หรอกนะขอสู้นะครับเนาะเพราะว่าเคยชนะมาแล้วในกีฬาวันเด็กนะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว
เดี๋ยว
เดือนที่แล้ว พี่ก็พูดไปเรื่อยเหมือนเด็กเดือนที่แล้วไง
เปลี่ยนไม่รอครูก่อนแล้ว ครูบอกว่าเดี๋ยวรอครูก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยน
นะครับ ถ้าสนามในเสร็จการแข่งขันในรอบนี้แล้วนะครับให้เด็กนักเรียนได้พักเลยนะครับ
ไม่
นะได้พัก
อันนั้นคือเราซ้อมไงอันนั้นคือแผนมาตั้งแต่วันนี้ครูจะให้เธอต่อไงแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครก็สู้ได้
รับประทานอาหารกลางวันได้เลยนะครับแล้วก็คณะกรรมการก็เรียนเชิญที่กองอำนวยการ นะครับ เนาะเสร็จสิ้น
อ๋อมันเปลี่ยนแล้ว
มันยังไม่ได้
ทุกสนามแล้วเดี๋ยวเรารับประทานอาหารกลางวันกัน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนกันเอง ข้าวลง
นะครับ
เอ้าเล่นดีๆดิ
คุณครูอ้น คุณครูอ้นมาเป็นผู้ตัดสินวอลเลย์บอลที่สนามให้ด้วยนะครับคุณครูอ้นอยู่ตรงไหนเอ่ยเนาะเหนื่อยหน่อยเนาะช่วยกันครับบุคลากรเราน้อยนะมาช่วยกันหน่อยเนาะตอนนี้เด็กนักกีฬารอครูอ้นอยู่นะครับแล้วก็ มีคุณครูท่านอื่นอีกนะครับมาช่วยกันนะตอนนี้ก็รอครูอ้นอยู่นะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยได้ยินเสียง
โอ้ยประตูก็สะอึกสะอื้น มาแล้วนิวไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
มีถุงระบายด้วยเดี๋ยวมาที่สนาม วอลเลย์บอลเลยนะครับเนาะเสร็จสิ้นคู่นี้เราจะได้
เวลาลูกมาเรา
แก้มขึ้นไปเลยไอขึ้นไปหมดเลย
ส่งไปข้างหน้า ส่งไปข้างหน้า แก้ไปรออย่าน้องส่งให้ รอข้างหน้า ส่งไปข้างหน้า ไปเลย ข้างหน้าไปหน้านู่น
คนเธอน่ะไม่น่าด้วยลูก
เออ ไปทางนู้นเลย go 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 ไปแล้วแล้ว
โอ้ยเล่นรอแพ้
เน้นย้ำเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกโรงเรียนนะครับเนาะนำถุงดำของแต่ละโรงเรียนมาเลยนะครับ
ตกลงไม่เจอร้านข้าวมันไก่เหรอ
เนาะเพื่อมาใส่ ขยะแต่ละโรงเรียนนะครับจะได้ลดภาระ
อ๋อกำลังเอา ข้าวอยู่
นะครับเรื่องของขยะของโรงเรียนเจ้าภาพนะครับ ได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวคุณครูน้องเอ็มมาละนะเดี๋ยวจะช่วย ครู เอาเลยครับพร้อมๆมาละ ก็สับเปลี่ยนกันไปนะครับเปลี่ยนกันเนาะคุณครูเราก็มีจำกัดนะครับ นะอย่าลืมเรื่องของความสะอาดนะครับของแต่ละ โรงเรียนนะครับให้โรงเรียนบริหารจัดการเนาะ นำถุงนำอะไรมาใส่นะครับเดี๋ยวทางเจ้าภาพคงแจ้งว่านำถุงขยะไปทิ้งไว้ตรงไหนเนาะเราจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วโรงเรียนจะได้ไม่สกปรกด้วยนะครับเราจะได้สะอาดเนาะ
เราต้องบุกแล้ว เราต้องบุก เราต้องบุกแล้ว ขึ้นหน้าอย่างเดียว
แต่นักเรียนนะครับ ให้ฟังคำสั่งทางกองบริการเป็นหลักนะครับบางทีโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่ตรงสูจิบัตรที่ท่านได้นะครับ เนาะอาจจะมีจุดมีแข่งก่อนแข่งหลังนะก็ ให้ฟังประกาศนะของทางกองบริการ นะครับเนาะในช่วงเมื่อเช้านะครับ นักกีฬาอาจจะติดนะ คนมันน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรก็รอกันนะครับแล้วก็นำคู่อื่นขึ้นมาแข่งก่อนถ้าในสนามยังไม่ว่าง นะครับนั่นก็รอฟังประกาศแล้วกันส่วน ผลการแข่งขันนะครับก็ขอให้แต่ละสนามก็มาแจ้งกองอำนวยการได้เลยนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ทางท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับแล้วก็คณะครูแขกผู้เกียรตินักเรียนเนี่ยได้รับทราบเนาะแต่ละเกมการแข่งขันว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ
ก่อนมันไม่เคยมันไม่ให้ ก็พี่ไม่แบ่งผมตีบ้าง เอา มึงได้ตีจริงเลย ก่อนอยู่ไหน เป็นจีเป็นไง มั่ว
ตอนนี้ก็คือเวลาหลังแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล คู่นี้นะครับ
ยายา
ผู้หญิงก็ยังคุกคิกคุกคิกคุกคิกสูสีอยู่นะครับบ้านจิกลาดก็ยังตีเสมอไม่ได้นะครับหนองไม้กองก็ยังไม่เปิดโอกาสให้จิกลาดได้ขึ้นไปทำเกมข้างบนนะครับก็ยังกดอยู่ฝั่งทางนี้นะครับก็เป็นการแก้เกมของคุณครู Bundit และครูเป็ดนะครับครูเป็ดก็ต้องโอ้เรามีประสบการณ์แล้วเราพลาดมาครั้งนึงครั้งนี้ก็ไม่อยากจะพลาดอีกนะครับเนาะส่วนครู Bundit เนี่ยก็ต้องเอาคืนแล้วล่ะตอนนี้นะครับเพียงพล้ำไป1ประตูแล้วนะครับเท่าที่รู้นะครับไม่รู้ว่ามีเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับนะแต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือพลาดไป1ประตูแล้วล่ะนะส่วนฝั่งของผู้ชายก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่นะครับนะทั้งสองโรงเรียนระหว่างหอ
ต่อครับเล่นต่อเล่นต่อ
หนองไม้กอง นะครับคู่ขี้สูสี ไม่แน่ใจว่ามีสกอร์เกิดขึ้นหรือยังนะครับส่วนสนามวอลเลย์บอลก็ทำการแข่งขัน นะครับโอ้สนุกสนานและได้ยินเสียงเชียร์ ก็เป็นสิ่งที่ดีเลย สนามก็ เสร็จ สองสนามนี้ก็น่าจะพักเนาะพิจารณาพัก งานอาจจะวางก่อนนะครับ
ปวดสวย แล้วมิวไป
เอาละครับจิกลาดเปิดบอลเข้าไปข้างใน หนองไม้กองหนุนขึ้นมาจิกลาดเปิดเข้าไปอีกโอ้ยังติดของ หนองไม้กองโอ้โหตัวใหญ่ดีจริงนะรูปร่างดีจริงนะครับเนาะสำหรับฟุตบอลประถมหญิงเนี่ยนะครับทั้งสองโรงเรียนเลยไม่ว่าหนองไม้กองหรือจิกลาดนะครับ ตอนนี้ จิกลาดกำลังโอกาสความผิดพลาดจากหนองไม้กองอยู่ที่จะทำเกมขึ้นไปด้านบนนะครับโอ้โหแต่หนองไม้กองครับ บุกอย่างเดียวเลยนะครับไม่ยอมให้ จิกลาดได้ขึ้นไปทำเกมข้างบนแต่เกมยังคู่ขี้สูสีดูดีกันอยู่มาแล้วจิกลาดลากเลื้อยแล้วนี่เล่นตัวคล่องเขาเลยนะครับไม่ผ่านตัวใหญ่ยังก็ยิงแล้วโอ้โหแล้วติดผู้รักษาประตูโอ้โห นิดเดียวเกือบแล้วนะครับ บอลทะลักมาเข้า บอกง่ายตัวน้อยนะครับกระดกไม่ข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับ ยังควบคุมกันอยู่กลางสนามบอลยังไหลลงมาทางจิกลาดอยู่มาแล้วกองง่ายตัวน้อยล็อกเข้าข้างในไม่พ้นโอ้โหเจอเบอร์ 24 กองหลังจิกลาดนี่
เฮ้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออก เฮ้ยเราได้เราได้ลูกนี้ เราได้
ตัวใหญ่มากนะ ผู้ชายก็ยังคู่ขี้สูสีโอ้โห หนองไม้กองไอ้ตัวน้อยโอ้โหน้องอาร์ตนะเนี่ยโอ้โหอนุบาล3นะครับเนี่ย
ไม่เลยเฮ้ย แตะ
ลูกครูเป็ดครับนะครับแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
อุ้ย
ได้ลูกดิจะได้เตะลง
ไม่ได้หรอครับ อยู่เชื่อใจตัว เดี๋ยวไม่กอง โอ้ย
เก็บให้ เก็บให้น้องดิ
โอ้ยเธอก็มาถามครูหนิงแล้วเห็นถุงมือไหมครับสมบัติเธอเขาถือกับมือ โอ้ทีเธอก็ถามพี่เขาที่พี่เขามาแล้วครูหนิงจะ เขาจะไม่อยู่กับครูได้ไงครูยังไม่เห็นอะไรใครเลย
โอ้
เป็นไรอ่ะ เจ็บมืออ๋อ โอ้ย
เอาแล้วโอ้ยโดนประกอบ
นะครับอ่อนมือนี่ฟรีคิกเปิดเข้ามาข้างในยังติดกองหลังของหนองไม้กองหนองไม้กองเก็บโอ้โหลูกนี้ออกนะครับเป็นลูกเตะมุมนะอ่อนนิมนต์จะได้เตะมุมขึ้นมานะครับ
เอาเข้าอีกแล้วเฮ้ย
ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ
ไม่เป็นไรเจ็บมือ
เปิดเล่นสั้นเข้ามาครับอ่อนนิมนต์เปิดเข้ามาโอ้ใจ
มาหมด
คัดแบ็กเข้ามายิงแถวสองยังติดอยู่ยังติดออน โอ้โหผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่า
ยิง
สมันเกอร์เสมอกันนะครับ
จุดโทษว่าฝั่งนู้นจุดโทษน่าดูจัด
ใช่หรือเปล่า 1-1 ใครชนะครับขอโทษที สีส้มอ่อนนิมนต์ชนะ1-0นะครับ
ไปแล้วอุ้ยยังไม่ไป เฮ้ยกระดาษ อ้าวหลุด ไปหลังหลุดแล้วเมียไป
เฮ้ยหลุดแล้ว เข้าเกียร์ ขาดเกียร์ขาด เออ ไปแล้วแก้ม แก้มไปเลย แก้มไปเลย พี่ปีไปหน้า
เอ้า โอ้ย
ระดับ
ล็อกลบ
จังหวะนี้
ล็อกลบ
เอาลูกกันเร็ว
แก้มไปเลยเร็ว
โอ้แก้มช้าไม่ได้แก้มเอ้ย
โอ้ย
ไปยิง
แก้มเราเล่นเหมือนผู้ชายหน่อยดิ
โอ้ยเข้าซอง
ฟุตบอลเสร็จแล้วครับฟุตบอลประถมชายนะครับก็เรียนเชิญคณะกรรมการ
โอ้ย
นะครับที่กองอำนวยการเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารพร้อมกันตอนนี้เหลือฟุตบอลประถมหญิง
ฮะ
นะครับวอลเลย์บอล แล้วก็เซปักตะกร้อนะครับเซปักตะกร้อก็ใกล้แล้วล่ะนะครับเนาะส่วนที่ไกลเราก็คือเปตองนะครับเนาะเปตองถ้าจะให้กองอำนวยการประชาสัมพันธ์อะไรก็ส่งซิกมาเลยนะครับเพราะอยู่ไกลนะครับอยู่ตรงนู้นเลยนะปากอาคารเรียนนะครับไม่รู้ว่าผลการแข่งขันระดับไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเปตองเนี่ยกว่าจะชนะก็ได้แต่ละเกมโอ้โหใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะกว่าจะได้แต่ละแต้มนะครับถ้าเกิดว่า
ดุจัดแต่ละคนน่ากลัวยิ่งเป่งเลย ครับหมดเวลาเลยครับ เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว
คู่ขี้สูสีเคี่ยวๆเนี่ย
เปลี่ยนเองเลย
โอ้ย
เกมก็ยากเลยนะครับ
หลอก
เราเพิ่งจัดการแข่งขันวันนี้นะปกติก็จะไปแข่งวันท้ายๆนะครับมันก็จะค่ำมืดไม่ทันเนาะแล้วมันก็จะดึงกีฬาอื่นต้องรอไปด้วยนะครับเนาะก็เลยครูหมีนำทัพก็เลยแข่งตัดสินวันนี้เลยนะครับนะถ้ามันเสร็จได้ก็ยิ่งดีนะครับประถมชายเนี่ยนะครับมันจะลดภาระได้เยอะเลย
แต่รอแล้วใช่ไหมครับ
แก้มได้
นะ
มันหมดเลยมันเหนื่อยแล้วว่า
โอ้โหลูกนี้ โอ้หันไปเจอพอดียิงสวยมากครับนะโอ้แสกหน้าเลยครับ หนองไม้กองนำออกไปอีกแล้วนะครับ2-0นะ2-0นะครับ จิกลาดยังพอมีเวลา3-0ใช่ไหมครับ3-0แล้วนะครับ จิกลาดก็ยังพอมีเวลานะไอ้ที่เราคุยกันไว้ว่าจะเอาแชมป์หญิงชายเนี่ยนะมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยสิตอนเนี้ยนะครับไอ้ตัวน้อยเอาสู้จิกลาดก็ต้องสู้
มันเกินพ่อมันเกิน
นะ โอ้ผู้ปกครองก็มาเชียร์นะครับ
พี่เพชรมา
ไม่ธรรมดาเนาะบุคลากรน้อย
อย่าไม่ต้อง
โอ้ยไม่ออก
นักเรียนมีแค่ 20 กว่าคนครับ
ไปทำหน้าที่พี่เถอะ
เนาะแต่ มีพลังที่จะร่วมกิจกรรมกับกลุ่มได้ขนาดนี้เนาะต้องขอชื่นชมนะครับสู้ด้วยใจเช่นเดียวกันโอ้โหหมดเวลาการแข่งขันก็พลาดไปนะครับเนาะจิกลาดไม่เป็นไรลูกก็เดี๋ยวไปแข่ง
ครับ
ในแมตช์ต่อไปหรือในนัดอื่นนะครับจิกลาดก็แพ้กับหนองไม้กองไป3-0นะครับก็เดี๋ยวให้นักกีฬาได้พักรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็คณะครูกรรมการก็เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ
ถ่ายพี่หน่อยถ่ายพี่หน่อย
ถ่ายแล้วรีวิว โอเคมัน เก่งมากลูกเยี่ยมเลย เข้ารอบร้อยตายแล้วนะ เก่งครับยอดครับ